ผม เออนะหลวงพี่เอามาแล้ว เดินตามไปทีละร้อยเมตรอ่ะเอาไว้ปักไว้ เอาไปเจ็ดอันก็พอ
สวัสดีท่านผู้ชม
หกอันก็พอ
วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม คลิปนี้มา ถ่ายทำ
แยกกันเอาตรงของพี่นี่ก็ได้
การสำรวจ แนว ท่อส่งน้ำ
หรือไปเอาบนรถหลังคารถมัดแน่นไหม
สถานี ท่าวังมะเกลือ
ไปเอานู่นเลย
สร้างกำลังจับระดับพี่น้อง
ไปเอานู่นเลย
ท่านผู้ชมเบิ่ง สร้างจับระดับ ต้องส่องกล้อง จับแนวเขตแนว แนวสื่อไป นี่ก็คือเฮ็ดยากหน่อยหนึ่ง น้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมพี่น้อง แนวท่อ น้ำท่วมแนวท่อ นี่บรรยากาศทุ่งนา ปีนี้น้ำดี
พกกับตำส้มน่ะ
ปีนี้น้ำดี
ตำส้มอ่ะ
ที่สร้างกำลังจับระดับ วางแนวท่อ สี แนวสีสัน พี่น้อง วางแนวท่อ โอ้ยพุ่นไกลอยู่สองประมาณกิโลกว่า ประมาณกิโลกว่า บ่แบกมาหลายๆหลวงพี่ บ่แบกมาหลายๆ
ไม่เป็นไรเอาแค่ห้าอันก็พอเดี๋ยวให้เจ๋งหน่อยไปเอาอยู่
เอามาหลายๆอันเด้อ เอามาหลายๆอัน
ฮัลโหลครับผม วันนี้ก็วันนี้ มาเอาหนองบัวบาน ครับ แอร์วาล์วหนองบัวบานต้องใส่ครับตัวสักตัวหนึ่ง ขึ้นเนินครับไอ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 นั่นก็ตัว สองเมตรสองเมตร ครับไอไอไอไม่ใช่ครับไอนนค้อนอ่ะนนค้อนน่าจะใส่
ที่สร้างกำลังจับแนว
สักตัว มันขึ้น
แนววางท่อท่านผู้ชม
ไอ บรรณาครับบรรณาตรงปลายอ่ะ
แนววางแนวท่อ เอาเบิ่งคลิปนี้ยาว
ต้องต้องต้องใส่ไว้ครับไอ้นวลจานนี่ผม
ๆคลิปยาวๆ
ไอ้หนึ่งหนึ่ง เอ็ม จี อ่ะเราไม่ได้ทำแต่ผมใส่ไว้ตัวนึง ของนวลจาน มันไม่มีแอร์วาล์วสักตัว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอั้น ตรงกลางครับ ครับ เอาอย่างเอาอย่างละตัวก็ได้ครับ
นี่กำลังสี่เขตแนว
ครับ ตะกอนไม่ต้องนะครับ ไอ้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 ตรงตรง ไอ้ตรง ของของบรรณาน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไอ้นั้นตัวหนึ่งครับ ไอ้ตัว เอาน้ำลงห้วยอ่ะ
ถ้าเรามีเงินก็ใส่ใส่ว่าอากาศลมเย็นๆทุ่งไร่ทุ่งนา
ก็
ทุ่งไร่ทุ่งนา
ถ้าถ้าไม่ ครับใส่ประตูน้ำ ห้าร้อยครับ ใส่สักตัวหนึ่ง เพราะมันมันสะดวกอยู่
วัดอยู่เพิ่นก็สิเพิ่นวัดเพิ่นก็สิ
แข็งไว้เดี๋ยวย้ายย้ายกล้องอ่ะ
ขุดไปแล้วแหม แต่มันสิไกลกับมันสิหารสองบ่ อ่าล้านก็เจอเจ็ดร้อยเมตรอ่ะ
คลิปนี้กำลังจับระดับ จับระดับ
เจ็ดกันบ่ถึงเจ็ดร้อยจะบ่ถึงนาเด้ล่ะ
จับระดับน้ำพี่น้องท่านผู้ชม
ว่าต้นไม้นี่แหละมั้งอุ้มๆนั่นล่ะยังหลายสามร้อยห้าสิบ <laughs> ว่าต้นไม้ล่ะมันซอกสุดที่
จับระดับน้ำ จับระดับแนวท่อ คลิปนี้สร้างกำลังจับวัดจับแนวท่อ
สามร้อยห้าสิบเมตรอ่ะ มันอยู่ที่เล่าๆน่ะต้นนั่นน่ะเถียงน้ำห่างๆน่ะ
ผู้อุ่นผู้
ก็เถียงน้าห่าง
ยางไปเพิ่นก็คือจับไม้น้ำ สูงต่ำ ท่อสูงต่ำเพิ่นก็รู้จัก ท่อสูงต่ำเพิ่นรู้จัก
วัดหนองม่วงธรรมาราม
อืม จับระดับฟ้าแนวแนวธง แนวธงไปเรื่อยๆ
ไอ้ตรงนั้นมันแปดสิบมันเนี่ยวะ
มันสูง
ตรง
แปดสิบ ร้อยเมตรมันลงมันอยู่ในกลาง
เอาเอาฝั่งบ่อเลยเอาบนปากบ่อแปดสิบเลยอ่ะ
จับแนว จับความสูงความต่ำที่จะขุด ท่อฝังลงว่า ตั้งแต่สูงตั้งแต่ต่ำ ต่ำก็ ขุดลงลึกๆตั้งแต่คนสูงก็ขุดลงลึกๆอย่างนั้นก็สองเมตรขุดฝังท่อ นี่ ทางกรมชลประทานกำลังวัดแนวท่อแล้วก็จับระดับน้ำ
สองสี่หก มันหกเลย
ให้ท่านพี่น้องท่านผู้ชมได้เห็น นี่ก็คือเขตชลประทานระบบท่อน้ำ เข้านา ให้สูบน้ำจากแม่น้ำซีขึ้นมาพี่สามกิโล
มันไม่เล็งวะ บอลบอกมันรู้มาทาง
ต่ออีกประมาณ
ซ้ายหน่อย
กิโลหนึ่งเป็น
มันต้องขวาหน่อย
สี่ร้อยเป็นสี่กิโล
ขวาขวาขวา ขวาอีก เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปซ้ายละ เมื่อไปจับปูเนี่ย
ต้องสตาร์ทงานบ้าง
เอาดิ คนบอกมันมามาทางนี้ ทางซ้ายหน่อย
โบซ้าย
นิดเดียว
นิดนึงพอ
พอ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 มากไป ขึ้นขึ้น
ขวานิดนึง
เล็งหน่อย
พอพอแล้ว
มันบัง ครับ ไป
โอ้ป้ายระเบิดพี่น้องตากแดด
ไปไป
สีระเบิด กรมชลประทานจุดจ่ายน้ำ สาย เอ็ม บี ที่สิบสาม โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้า
ไปกี่ร้อยเมตรอ่ะ
บ้านหนองพระบาลท่าวังมะเกลือ จังหวัดชัยภูมิโครงการชลประทานชัยภูมิ
ไปเลยหนุนไปไปรอมันตรงนู้นอ่ะ
คู่กันใช่ไหม
เออเดี๋ยวจะออกสองข้าง
ทางกำลังวัดท่านผู้ชม สร้างกำลังลุย ลุยน้ำลงไป จับระดับ จับระดับแนวท่อ
ให้มันออกไปตั้ง
โครงการนี้ก็ ต้องการต่อขยายก็สิประมาณห้าล้านกว่าบาท
มากไป
โอ้โหเดี๋ยวเห็นธงแดงๆโอ้
อีก
พุ่นย่างไปพุ่นซื้อพุ่น นี่ซื้อต้นไม้ต้นนี้ ซื้อต้นไม้ต้นนี้ท่านผู้ชมนี่
บอกมัน
ต้นไม้ต้นนี้ธงแดงๆต่อจะเป็นแนวเนี่ยแนวดิ่งตรง
นั่นๆไว้ โอ้หาที่แน่นๆแล้วก็ปักมาร์กไว้ดา
จะย้ายกล้อง เอาดิหาดินแน่นๆจะย้ายกล้อง
ไม่เนี่ยกำปั้น
นี่
อ่าอ่า
ปากกำปั้น ถึงหลังคา
จำไว้เด้ออยู่ตรงไหน
เอาไปบอกเอาไป
โอ้ยเป็นแนวธงเหลืองๆพุ่นท่านผู้ชม ธงเหลืองๆไปพุ่น ธงเหลืองๆไปพุ่นนี่
ดูในแถวดูเป็นนู่นไป
ชมเบิ่งบรรยากาศตรงไงตรงนา
อืมก็เหนื่อยตัวเดินไปเดินไป
หน้าฝน เดือนห้าฝนตก ช่วงสองสามมื้อฝนตกสงกรานต์
หลวงพ่อได้เอาไปบอก
กูที่ได้ไปทั้ง
เขียวชอุ่ม
ตามกล้องจอย
ลมเย็น พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งก็
เกิดมาแบกกล้อง
มักก็กด
มันจะไปไหน
ติดตามช่อง YouTube วัดนิคม Channel
เอากล้อง
พลังบวรชุมชนคุณธรรม
ผมจะเอารถไปจอดนู่น
ต้องไปสองคัน
ก็ไปส่งกัน
ใครไปล่ะ
เออ
ใครแบกกล้องนะ
เรียกมัน
ๆไอ้เดี๋ยวผมแบกไปก็ได้เอาไปเลยสอง
เอาลงให้แก
ชี้อ้อมไปเพื่อก็ได้เด้อชี้อ้อมไปน้ำโคล้อมมาเปีย
พารองเท้าไปดึงเดี๋ยว ไปจอด